582แม่ แม่ซื้อ 582เลขรถฝันว่าเขาอั่นยิงกันตายเลือดแดงฟงใส่รถ
582 อ๋อ582
ได้อยู่มันหอมบ่ได้บ่หลายได้ร้อยคูณร้อย
สวัสดีครับผมก็ตอนนี้นะครับเนาะผมกายอยู่วัดปู40ครับผม ก็มีแฟนคลับทางช่องนะครับเนาะมาจากไสแม่
มาแต่อุดร
อุดร
จ้า
อำเภอเดียวครับผม
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
จ้า
มาหาปูบ่ครับผม
โอ้ยมาคอหัวน้ำเพิ่นตัวจะมีโชค
อ๋อ
แม่มาคอหัวน้ำเพิ่นเพิ่นบ่เคยถือเลขเทื่อเนาะมาหาเพิ่นก็เลยได้โตดบ่หันเด้
แม่นบ่ ได้เขาได้แม่ได้258ถึงเด้
258ได้300
258เอ้าก็
โอ้ยแม่ซื้อ2582แม่ แม่ซื้อ 582เลขรถฝันว่าเขาอั่นยิงกันตายเลือดแดงฟงใส่รถ
582 อ๋อ582
ได้อยู่มันหอมบ่ได้บ่หลายได้ร้อยคูณร้อย กับหกประตูได้ร้อยคูณร้อยรถสิจ้า
สอง แม่นบ่ หกประตู
หกประตู
582 258นี่บ่
เออ
อืมครับผม
ตัวแต่ว่าบนมันบ่ลงไปล่างมันบ่เลยบ่ได้
เอาก็บ่ซื้อ82นำแม่
แม่ฝันว่าอันพ่อใหญ่นี่ไปให้แดงครึ่งครึ่ง18หั่นเด้แต่เฮาเว้ากันน่ะ
อ๋อครับผมแม่นอยู่ครับผม ผมก็ซื้อ18หลายว่าซั่น
ว่ากันนำกันน่ะเด้
คันออก18ที่ผมได้เดี๋ยวโอ้บ่ต่ำก็500,000ผมน่ะ
โอ้ไปให้กันตัว
อีหลี
ถ้าก็ได้ให้กันตัว18ก็เว้าว่าแดงครึ่งครึ่งเนาะ
ครับผม ลงวันนี้ได้แม่ฟันเราบอกวันนี้แม่
ฝันว่าจอมปลวกขึ้นสองจอมจังซี่แหม
จอมปลวกขึ้นสองจอม
สองจอม พริกอยู่กลาง
พริกอยู่กลาง
พริกแดงจึงครึ่งเด้
พริกแดงอยู่กลาง เอา
ตัวใดตัวว่า
จอมปลวกขึ้น
จอมปลวกสองจอม
สองจอมขึ้นคางกันว่าแม่
เขาก็ซื้อ28ที่เก่า
ฮะ
18 28ที่เก่าแม่มากันซะ
แม่นบ่ มักตัวเก่าบ่
ตัวเก่าก็ซื้อแล้ว528ที่เก่า 582ที่เก่า
เอา <laughs> คือตัวเก่าเนาะเหมือนเนาะ
สร้างออกบ่ออกก็สร้างมาซื้อตัวเก่า
แม่นบ่
ซื้อแล้ว ซื้อน้ำนางนั่นแหละที่วัดนั่นแหละ
อ๋อ ซื้อแล้วติ
ซื้อแล้วน้ำนาง
82กันติ
แปดแล้ว28
28
ซื้อ28
ซื้อ28ติ
นี่ผู้เพิ่นถือไร
แม่นบ่โอ
เออทั้งผัว้ทั้งเมีย
ถือไรบ่พ่อ ถือไรบ่ครับผม
หลายมาพี่
มาถามแหน่ถือไร
โอ้ยผู้ถือหลายมาบอกเพิ่นฟังผู้บ่ถือว่า มาผีมานั่งผี
มาแต่ไสพ่อมันนำกันกับแม่นบ่
เออมานำกัน
อ๋อ ถือไรบ่ฟังกันที่แล้วนี่
ก็
มันถือตัวเต็งตรงเต็งเลยเด้น่ะ
สองคนผัวเมียก็สิ ประมาณ150,000
150,000ปาด
ตัวคัง พุ่นพุ่นพุ่น
แม่นบ่เอามาใส่พ่อเลข
พอเล็กมันก็ ปันแดตั้งแต่อยู่ในหนังสือนะ
อันเดียว
อ๋อ ลงกันดีเด้อพ่อซื้อไปงวดนี้
เพิ่นโทรหากันแด่เลยมันตรงกันแล้วเราก็โทรหาเฮาแต่เช้าพุ่นเด้ ว่ายายลำไผฝันดีบ่ฝันดีแล้วว่าเขาฆ่ากันตายเลือดแดง
แม่นบ่
ผู้นี้ติดไร
ที่ครึ่ง เออก็ถือฝันดี
โอ้ โชคดีนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครับผมครับ
เนี่ยผู้เป็นโศกค่ะ
นี่ ได้หลายบ่ครับผมได้หลายบ่
ยังว่า ได้ ซื้อผู้เดียวก็30,000กว่า
ปาดเบิด30,000กว่า
ได้หลายแล้ว
ยังว่า
มันก็คุ้มเลยล่ะ
ได้หลายแสนบ่ครับผม
บัว กำไร30,000กว่าบาท
กำไร30,000 <laughs> ดีแล้วครับ
จะไปบอกเรื่องนั้น
ได้หลายเลยแต่ว่างวดนี้บอกเพิ่นให้ได้แสนเด้อ
ผมเนาะ ตัวใดครับผมก่อนนี่
แต่ว่าหนัก93อันลอยตัวแล้ว
93ร้อยโต
บนเด้
บนดิ
บ่ได้ลงล่าง
93ร้อยโตดิ
จ้ะ
93ร้อยตัว
ฮัลโหลลูก
เจ้าคิดว่ามักบ่
ฮะ
ผมมักอยู่ครับผม 93ผมซื้อ
เตี้ย
อะไรลูก
แล้วครับผม 93ดิ
เออแม่โทรบอกหลานก่อน
93
อ๋อเก้า
คิดว่ามันใจอยู่ละ
ครับผมครับมัก93แล้วแม่มักตัวใดครับผมแม่
มักตัวใดเจ้า
มักตัวใด
มัก28กับ18คือเก่ายังว่า
โอ้มีสามคูเนาะครับเนาะ
แบ่งเท่านั้นแหละเพราะว่า
เก้า
ฟันคักแล้วเรียกรถให้เขาอีก
สาม สอง แปด
เออถ้าเบิ่งรถ
หนึ่ง แปด
เลขล่างแม่มักหาสองสองหาครับ
ล่างหาสองดิ
แต่ว่า
5225ล่ะ
คิดว่าข้างล่างสิติดศูนย์
เจ้า
ที่ศูนย์ดิครับผม
คิดว่าไหม
แต่ว่าเพิ่นกำลังมาเปิดร้านไหมลูก
แต่ว่าผมว่าศูนย์ดับนะผมว่า
เพียน
ครับผมแต่ผมนะ
บอกเพิ่นเอาลงเตียงนะลูกเด้อ
ฝันเห็นเข้าเจ้าผู้เพิ่นเคยบอกกันงวด61น่ะ
ลงเตียงหน้าบ้านเฮา
ฝันเห็นเล่าแล้วศูนย์ฮึบฮึบฮึบเป็นเสียงขอเพิ่นน่ะ
อ๋อครับผมครับ
สิอยู่บนหรืออยู่ล่างก็บ่รู้
ศูนย์ดิ
ศูนย์มักคักหลายยังวะ
อืม ผู้ชายผู้หญิงครับผม
ผู้ชาย
ก็บ่ออก05นี่บ่มันจะบ่เป็น05
ซื้อแล้ว
โอ้ แฮง
56ว่ามันสิ
แฮงมัก05อยู่เนาะ
ซื้ออยู่
05ติครับ
ซื้อกันไว้แล้ว
อ๋อ05กระดังนี่ตัวนี้
แม่นบ่
ตรงกับเส้นสว่างในดินครับผมเพิ่นก็เขามาหลายงวดเลยเด้ เพิ่นให้มา03 05แล้วก็83
ปูทัน
ขอเพิ่
ย่างเที่ยงที่
84 93 94ครับผม
นเป็นตัวเลขบัดนี้เพิ่นบ่ให้เป็นตัวเลขเพิ่นให้เป็นปัญหาเพิ่นศูนย์ทึบฮึบขึ้นจังเสียหน้าแดง
ปัญหา
อืม
จึ้งครึงสิว่าเอาเป็นบ่เนาะสิว่าจังซี่ล่ะเพิ่นส่ง
เออ
อ๋อ
อืม
คิดว่าเนาะ
ครับผม
บัดนี้ผู้เพิ่นศูนย์นั่นเพิ่นซื้อเหล้าซื้อตู้ทั้งศูนย์
ท้องศูนย์
เออกับศูนย์อีหลี
ตู้ท้องศูนย์
ไม่ต้องศูนย์
<laughs> อ๋อ
มีอีหลีแหละบ้านเฮาก็มีอีหลี
แม่น
แม่นบ่
ตู้ท้องศูนย์
แม่น
ตู้ท้องศูนย์อ๋อ
นะ
เพิ่นว่าคนขายของซ้ำ
เพิ่นขายของซ้ำ
ครับผม ปาด
งวดที่ออกอันอีหยังกว่า761ติ
ครับผมงวดก่อนเกต 61ครับ
เพิ่นว่าอันเลขน่ะซื้อเอาเด้อซั่นเจ้าสิซื้อตัวใดตา6116ว่ามันเจ้าของฝันตัวเล่นลองซื้อยำๆกันนะอัน20ตัวซั่นบัดนี้ก็ไปซื้อข้างล่าง20ตัว
ครับผม
เลข
ออกอีหลี
1661อีหลีติ อืม
จังไหนยังสิฝันแม่น
แม่มัก93ตัวคนนี้ครับผมบ่นติ
ก็ซื้อแล้วเมื่อวานนี่100ตัว
ร้อยตัวเหรอปาด
ตัวกลับหน่อยๆ
เพิ่นเคยถือ
ครับผม
แต่ว่าคิดว่ามั่นใจอยู่จังว่า
แม่นครับผมผมก็มักเด้
มากอีหลี
93ครับผม
นี่ข่อยผู้เดียวเลยแหกคอ <laughs> มักเลขตัวเก่า
ตัวเก่าที่แม่ได้ที่กันครับผม
มันก็กับฟันเกี้ยวอยู่นี่
แม่นบ่
อ้อ
พอฟันว่าได้กินเนื้อ เมื่อคืนไหม
กิน แม่นบ่พ่อ
ถือกันแล้วเฮา
กินเนื้อ
ถ้ามันใจเลขรถข่อยไหม
กินเนื้อเขาเอาเนื้อมาให้มา
เออ
อ๋อ
ซอยกินโอ้ย
จังว่าสิสู้ได้
กินเมื่อ
ฝัน
กับบ่
คืนไหม
เสียบหลาย
ครับผม
แต่ว่ามันสิตัวใดเท่านั้นแหละ
ฝันว่าได้กินเนื้อ
แต่ว่าจะเอาน้ำปลาฮัดกับเอาน้ำปูนี่แหละ
ผมมักบ่น93
ครับ
กับ นักผมมักอันนี้ผมมัก93กับ46หลายเดี๋ยวนี้
ผมมัก93 98
93 98
ครับ
อ๋อ
มัก93 98ล่างนี่พ่อนี่มัก50
มัก93 50
5005
5005สิครับ
ป้าสี่คนก็ได้สี่ตัว
สี่คนกับสี่โตฮะ
บ่ว่าเพิ่นมักเนาะแต่ว่า
เพิ่นมักเนาะ
เออว่าเพิ่นมัก
โอ้ มากมากอีหลีใช่ไหม
อืม
เออ
ตรงกันอยู่นี่เนี่ยเพิ่นกับ 93เหมือนกันกับแม่เพิ่นเนาะนี่
เออ เออ
เอาอีกตัวหนึง50เนาะ
50
อ๋อ50
เพิ่นศูนย์ข้างอีหลีเนาะเพิ่นก็ซื้อตู้ท่องศูนย์บัดนี้เป็นเราเป็นผู้ชายเนาะ
พ่อแม่ฟันในตัวงวดเก้าสี่เด้
ฮะ
เก้าสี่
หลายตัวได้แม่
หลายตัวอีดี
สี่คนสี่โตมานี่
ฟันในตัวงวด
ลองเบิ่ง
อีดีเด้อฟันในตัวงวดแต่ว่ามันขึ้นมาฟันในรถซื้อ
94 เด้อ
ที่มั่นใจนี่มั่นใจตัวนี้คักตัวนี้คักเนี่ยซื้อบนซื้อล่างกลับ
หาสองน่ะ
ตัวใดครับ
แล้วเนี่ย
นี่บอก
ตัวนี้นักคักอีหลีเนี่ย
กับตัวนี้
ค่ะ
กับ50
กับหา005กลับเอานะพร้อมนะบนล่างเลยล่ะ
อ๋อ
เชียร์ไปเลยหนัก
ครับผม
แต่ว่ามาเว้าอยู่นี่เราก็มัก50ว่าซั่น
ห้า
เอาคือมักตัวเดียวกับข่อย
พอดีผู้นั้นมาฝันอีกบัดนี้ผู้นั้นเราฝันว่าอันผู้หลวงปู่นี่บอกเราหา150นี่
150
อ๋อบอกเพิ่น150ติ
เออนางอ้วนๆ
เอามันก็จะออกบ่ทุกตัวละตัวใดเขาอยากเอาเบิ่งก็มันสิออกตัวใด
อ๋อ ผมมักนี่ละ93เหมือนละ
มัน
ว่า
ครับ
อืม
อีหลีว่ะ
ผมเนาะ
ตามก็ซื้อตัว
ครับเออเราซื้อแล้ว
ผมซื้อแล้ว93ผมซื้อละ
ซื้อน้ำอยู่ดอกจักน้อยอยู่ดอก
ครับผม
93 ซื้อแล้วติ
นี่นะครับเนาะ
เออ
93เหมือนละเอา
อ๋อลองเบิ่ง ผมกลมไว้แล้ว
มันกลมไปแล้ว ค้างไว้แล้ว93เนี่ย
เออค้างไว้แล้ว
ค้างไว้
อย่าหลุด
ค้างล่างไว้น้ำเนี่ย
<laughs> ค้างไว้แล้วครับผมเนาะ ค้างตัวไหนพ่อค้างมัน
นั่นละ
นี่บอก
ครับ
เออนั่นล่ะ
อ๋อ
อย่าหลุด
บนไว้พร้อมไหมมานี่
มาแล้วเนาะ
แม่นบ่
สิได้มาอยู่
บน
บนไว้พร้อม
เจ้าบนของเจ้าเจ้าไปบนเองเจ้าติ
ไม่พร้อมบ่
บ่เจ้าละบน
เอาบนบ่อยของบนของข่อยคนละตัวได้ใจ
เอากันน้ำกันเนาะ
บนในใจ <laughs> โอ้บนในใจนะครับเนาะ
ตัวได้ใจยังมาเปิดเผย แต่บนตัวนั่นล่ะดีดี
18ที่แม่
แม่มักหนึ่งแปดที่เก่าเนาะ
ตัวเก่าติ
บนไว้แล้วถ้าออกมาหัวหมูเก่าหัวได้
บนไว้แล้วออกมาหัวหมูเก้าหัว
เก่าหัวผลไม้เก่าอย่างเลย
ปาด18งวดที่แล้วผมซื้อหลายวันงวดที่แล้ว 1881
แล้วสองวันก้นนึงว่า
ข่อยบ่ได้ว่าแบบนั้นข่อยว่าแบบว่าม่วนที่จำนวนที่ข่อยซื้อนั่นคันได้หลักแสนขึ้นน่ะ
ครับ
บ่เขาบอกสั่นข่อยได้ใช่ข่อยเอาขอแต่ออกตัวของข่อย
ข่อยซื้อเลขหลาย หลายตัวมันใหญ่
ข่อย
อ๋อ
ไปบนตัวเดียวเลย
เพิ่นสิให้อยู่ดอก
เพิ่นสิให้อยู่ดอก
ครับผม
มันส่งดีอยู่แหมส่งใจดี
เนาะเขาบ่เคยอยากมาก่อนได้มาเนาะ
เออ
ไผครับปูบ่ อืม
เฮาก็
นี่ล่ะ
เราก็อยู่บ้านเดียวกับพ่อใหญ่เทิงเปิดเทิงเดียวกัน
ลาเพิ่นซะเป็นหยังบัดนี้เฮา
ครับผมไป
ลาเพิ่นซะเฮาสิได้ไปธุระไอ้น้ำส้ม
ครับผมพ่อครับอ๋อน้ำสม อ๋อครับผม ไป
ครับ
พายเบิงเนาะครับเนาะ
ครับเจอ
ที่เป็นรถแม่ครับผม
มือใหม่ มือใหม่เจอกัน
โอ้ก็ออกไปดีๆเบิ่งระเบียงพหัส
ครับผม นี่นะครับเนาะ
ออกแม่อีดี
จะพาไปเบิงที่เป็นรถแม่ครับผม
ต้องวัดเบิ่งให้แม่หาหนึ่งเจ็ด
582นะครับผมเนาะ นี่ครับผม1582ครับผม ขั้นดำนี่ครับ นี่เนาะครับผมเนาะ1582แม่ อ๋อ
ฮัลโหลค่ะ81อัน518ยายแม่สิ
ก็บ่ซื้อบนล่างครับผม
โอ้ยยัง
8228เนาะ
โอ้ยบ่มีว่าฮอดปานใดฮอดวางมันเนาะ
อืม
เพิ่นก็โทรมาถามแต่เช้าพุ่นเลย
งวดนี้ งวดนี้ติ
วันนี้แม่
18บ่อยู่ข้างกัน
ซื้อ8อัน518ก็
518
มันตรงกับเลขปูพอดีปูแล้วก็ปล่อย18เด้บนแล้วว่าบ่ต้องกลับเด้
อ๋อ ครับผมครับ
มันก็ถือเป๊ะตัวเนาะตามันบ่
นี่นะครับเนาะงวดนี้ก็ เพิ่นมาหลายคนนะครับเนาะก็ให้มา93 28 18บนครับผม ล่างกับมี52กับ50นะครับเด้อตามนี้ครับผมเนาะ
ที่เป็นปล่อยไปมีเบิดได้ประหัด
แม่นอยู่ครับผมแม่นอยู่
52ก็มี 12ก็ มันก็บ่แน่เด้
นี่ผมแคปหน้าจอครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม